สวัสดีเจ้า วันนี้พามาชมสวนผักเล็กๆก่อนเนาะ สวนผักเล็กๆของป้านอม นี่เป็นผักบุ้งนะเจ้า ผักบุ้งงามๆ ผักปลอดสารพิษ นี่ก็เป็นสลัดนะเจ้า ต้นใหญ่แล้วเนาะ มาชมสวนผักกันเจ้า ผักปลอดสารพิษ สวนผักเล็กๆ ปลูกผสมผสานกันไปเนาะ อย่างไหนละนิดละหน่อย มาดูต้นนี้นะเจ้า อันนี้บ่ได้ปลูกนะเจ้าขึ้นมาเอง ใบแมงลักเนาะ กำก่อส้ม เอาไปใส่แกงป่า ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู เปิ้งกันนะเจ้าเข้ากันขนาด มีกลิ่นหอมนะเจ้า ต้นผักชีไทย ใบหอมป้อม บ่ค่อยงามแต่ใดนะเจ้า เพราะว่ามันหญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าน้อมบ่ได้มาถอน ถอนหญ้าทิ้ง ผักกวางตุ้งดอก ผักกาดจ้อนเนาะ บ่ค่อยงามแต่ใดนะเจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ก่อนที่จะปลูกเตรียมดินก็ ก่อนที่เตรียมดินที่จะปลูกนะเจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยอื่นๆนะเจ้า ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวเนาะ บ่ค่อยงามแต่ใดนะเจ้า ป้าได้เข้าไปดูช่องของน้องกูรูตี้เปิ้นปลูกผักขายนะเจ้า อันนั้นผักงามนะเจ้า สวนผักเปิ้นงามขนาด อันนี้ป้าปลูกความงามก็ได้ตัวอีเจ้า พอได้เก็บกินเนาะ ผักกาดจ้อน ผักกวางตุ้งดอก แปลงนี้เป็นผักฮ่องเต้นะเจ้า ผักกาดฮ่องเต้ มีต้นอวบๆเจ้า น่าฮักดีเนาะ ผักขึ้นฉ่ายก็มีนะเจ้า เสียงไก่ขันนกเขาก็ขัน เสียงธรรมชาติเนาะ ป้าขอจบคลิปแต่อีก่อนนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้านอมด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า